ครับท่านผู้ชมครับรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีนะครับเรายังอยู่ที่สวนอาภากรเกียรติวงศ์เทศบาลเมืองชุมพรครับวันนี้ขอบคุณอุปกรณ์ประกอบฉากสวยๆครับกับโฮมโปรครบถูกใจคนรักบ้านครับเฟอร์นิเจอร์สวยๆต้องที่โฮมโปรชุมพรครับท่านรองครับเมื่อสักครู่เราพูดคุยเรื่องของศูนย์ OTOP ต้องตอนนี้ชื่อตามที่ผมคิดในใจฟังจากที่ท่านเล่าเมื่อสักครู่ศูนย์ OTOP จังหวัดชุมพร ความคืบหน้าในเรื่องนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
คือตอนนี้ศูนย์ OTOP จังหวัดชุมพรเนี่ยนะฮะเรากำลังให้กองช่างเนี่ยออกแบบใหม่
อืม
ปรับปรุงให้สวยงาม พร้อมที่จะให้ทุกๆท่านที่มาจังหวัดชุมพร
ครับ
เข้าไปจับใจ ซื้อของฝาก
ครับ
กลับไปฝากเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง
ครับ ครับ
ทำไมผมเริ่มที่ตรงนี้
ครับ
ผมเริ่มที่ตรงนี้เนื่องจากว่าเราจะต้องสร้างจุดขายของเราก่อน
ครับ
เมื่อเราสามารถรวบรวม OTOP ทั้งจังหวัดเนี่ยมารวมอยู่ที่นี่ได้แล้ว
ครับ
เรามีระบบบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามขึ้นกว่าในปัจจุบันแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเราสร้างคน
ครับ
อยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
นะฮะแล้ววันนั้น เราจะก้าวไปสู่ก้าวที่สอง
ก้าวที่2ยังไงครับ
คือ อย่างที่ผมเรียนทางตอนเบื้องต้นบอกว่า เรื่องของการตลาดสำคัญ
ครับ
เราอยู่ลำดับที่ 50-60 ของคนที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดชุมพร
อ๋อ ครับนี่กำลังจะตอบโจทย์แหละ
ทำยังไงเราอยู่เบื้องต้นๆครับ
ครับ
เราทำยังไงเราจะกลับไปอยู่ลำดับต้นๆได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถามว่าจังหวัดชุมพรมีกี่คนแล้วครับ
เกือบ 500,000 ครับ 480,000 กว่า
ครับ 8รวมประชากรแฝง
ๆครับ
อติว่า
ครับ
500,000นะครับกรุงเทพมีกี่คนแล้วครับ5 ล้าน
อืม อืมใช่ครับ
ถ้ารวมประชากรจริงๆแล้วก็น่าจะ10 ล้าน
โอ้โหเทียบกันหลายเท่าตัวเลยครับ
20 เท่า
ครับ
แล้วถามบอกว่าผู้บริโภคในชุมพร
ครับ
กับผู้บริโภคในกรุงเทพนี่นะ
ครับ
ใครมีศักยภาพมากกว่ากัน
เดี๋ยวผมย้อนไปที่จีนเหมือนเดิมเมื่อสักครู่ตอนแรกท่านบอกว่าถ้าสัก 1% 2% ของประชากรจีนถ้ากรุงเทพขอสัก 5% เนี่ยโอ้โหก็เยอะแล้วครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วผมถามวันนี้บอกว่าที่กรุงเทพมีคน10 ล้านคน
ครับ
ชุมพรมีคนอยู่500,000 คน
ครับ
ผมถามบอกว่าเราอยากจะขายของของเรานี่นะกับคน10
อืม
ล้านคนหรือคน500,000 คน
ครับ โอ้ถ้าผมเป็นพ่อค้าผมต้องขาย10 ล้านครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้คน10 ล้านคนเนี่ยมาซื้อของของเรา
ครับแล้ว
นี่เป็นโจทย์ที่เราจะต้องทำ
โอ้โหวันนี้มีโจทย์ที่ต้องคิดเยอะเลยครับท่านผู้ชมต้องทำยังไงครับ
นะครับ คือในแนวคิดของเราเนี่ยเรามองว่า ถ้าเราตั้งรับที่บ้าน
ครับ
วันนี้เราเปิดศูนย์ OTOP จังหวัดชุมพรที่บ้าน
อ๋อครับ
นะฮะ เราเตรียมความพร้อม
ครับ
แล้วเมื่อเราพร้อม เราจะไปทำที่กรุงเทพ
อืม
ไปที่ไหนอ่ะเซ็นทรัล
คือพูดง่ายๆไม่ต้องรอให้เขามาที่ชุมพร
ถูกต้องครับ
เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าไปหาเขาเลย
ถูกต้องครับ
ครับ
เราอาจจะไปเซ็นทรัลไปพารากอน หรือไปห้างดังๆที่ไหนก็ได้ในกรุงเทพซึ่งเราไปเช่าพื้นที่
อืม ที่ ที่มีคนผ่านเยอะๆ
ถูกต้อง
ครับ
เราไปเช่าพื้นที่แล้วเราก็ยกจังหวัดชุมพรของเราเนี่ยไปไว้ที่กรุงเทพ
ครับ อืมเดี๋ยว
มันจะต่างกันตรงไหนล่ะครับ
คือยกไปเนี่ยยกไปยังไงครับ
ยกไปได้ทุกอย่าง สินค้า OTOP ทุกชนิด
ครับ
ผลไม้ทุกชนิด
ครับ
การท่องเที่ยวทุกชนิด
ครับ
นะฮะ แพ็กเกจทัวร์ต่างๆ
ครับ
นะครับ อะไรที่ชุมพรมี
ครับ
เราไปขายที่นั่นไม่ว่าจะเป็นลังนก
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเล็บมือ
ครับ
พอถามถึงกล้วยเล็บมืออยากจะถามคุณพสิษฐ์นิดนึง
ครับ
ทานกล้วยเล็บมือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ทานบ่อยครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ซื้อทานเอา
ถามท่านผู้ชมดีกว่า
ครับ
ท่านทานกล้วยเล็บมือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ครับอืม นี่โจทย์สำคัญ คือที่ถามเนี่ยถ้าความเข้าใจของผมคือว่า ถามเพื่อ ทบทวนความจำของท่านว่าท่านความถี่ในการที่ท่านบริโภคซ้ำเนี่ยหรือกินซ้ำเนี่ยบ่อยครั้งหรือเปล่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับ
เราลองย้อนกลับไปนะฮะถ้าท่านมีโอกาสเดินไปที่พารากอนหรือที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
นะห้างใหญ่ๆในกรุงเทพท่านก็จะมองเห็นว่าเขาขายกล้วยเล็บมือนี่นะหวีละ45 บาท
หวีละ45 บาทโอ้โห2-3 เท่าของบ้านเราเลย
ครับ
ครับ
เขาขายมังคุดนี่นะบางฤดู
ครับ ครับ
กิโลละ95 ถึง 120 บาท
โอ้โห
แล้วทำไมของเรากิโลละ 20 บาท
ทั้งทั้งที่ ทั้งที่เป็นสินค้าตัวเดียวกัน
ถูกต้องครับ
ครับ
ของเราสามารถคัดกรองของดีๆ
ครับ
สามารถ คัดกรองของที่มีคุณภาพ
ครับ
นะแล้วเราก็ไปทำตลาดของเราที่กรุงเทพ
ครับ
เราไปบุกที่นู่น
ครับ
เราเอากาแฟเขาทะลุไปขาย
ครับ
นะครับเราเอาลังนกของเราไปขาย
ครับ
นะเราเอาผลไม้ของเราไปขาย
ครับ
เราเอา OTOP ของเราไปขาย
ครับ
ถามบอกว่า
ตั้งชื่อหรือยังครับที่เราจะไปทำเนี่ยตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ การตลาดที่ว่า
ในมุมมองของผมนะฮะ
ครับ
ผมมองว่าเรายกห้องรับแขกของชุมพรนี้ไปไว้ที่กรุงเทพเราไปเปิดห้องรับแขกที่นู่น
อ๋อ เออพอบอกว่าห้องรับแขกเนี่ยผมนึกภาพออกเลยคือเป็นห้องที่จะต้องเชิญคนมาดูเชิญคนแวะมานั่งแล้วก็มีหลายๆอย่างไปเสิร์ฟไปบริการ
ถูกต้องครับ
ครับ
คนผ่านไปผ่านมาแวะเข้าไปทานกาแฟหรือไปทานลังนกไปดื่มกาแฟทานลังนก
ครับ
ก็ มีวีดิทัศน์จังหวัดชุมพรให้ชม
ครับ
มี หนังโฆษณาที่ท่านผู้ว่าชอบพูดถึงหนังโฆษณา
อืมครับครับ
นะฮะไป ฉายให้กับคนที่กรุงเทพดู
ครับ
เขาอาจจะสามารถซื้อแพ็กเกจทัวร์ที่ร้านของเรา
คือไปดูโฆษณาเหมือนที่ท่านว่าไปดูแล้วให้เขาความรู้สึกต้องการที่จะมาเที่ยวชุมพร
ถูกต้องครับ
วางแผนที่จะมาเที่ยวกี่วันกี่คืนอาจจะเป็น3 วัน 2 คืนเหมือนที่ว่านี้
ถูกต้องครับ
น่าสนใจ
อันนั้นนะ3 วัน 2 คืนที่มาชุมพรจะมาที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ
มาแล้วคนชุมพรได้อะไรครับ
ครับ
ได้ทุกอย่าง
ก็ย้อนไปตั้งแต่มอเตอร์ไซค์รับจ้างคนขายกล้วยแขกร้านอาหารโรงแรม
ทุกอย่าง ทุกอย่างได้หมดเลยครับ
รีสอร์ท ครับ
ทุกอย่างที่อยู่ในชุมพรถ้ามีคนเข้ามาเที่ยวก็ขายได้
ครับ
นะครับ แม้กระทั่งชาวบ้าน หาบ ผลไม้มาขาย
ครับ
ถ้ามีคนมาเที่ยวมากมายก็ขายได้
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่เราจะต้องเดินก้าวเข้าไป
อ๋อเราจะต้องมีห้องรับแขกผมถามก่อนเอ๊ะห้องรับแขกนี่ใครจะต้องเป็นคนทำใครจะต้องเป็นคนทำห้องรับแขกที่ว่านี่
คืออันนี้คงจะต้องให้องค์กร ที่เป็นองค์กรภาคธุรกิจหรือองค์กรต่างหากเข้ามาทำเพราะว่าทางภาค
ครับ ครับ
ถ้าเอาเป็นทางราชการแล้วมันคงจะทำได้ลำบาก
ครับ
เนื่องจากว่าข้อจำกัดหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบ
คือโดยเฉพาะห้องรับแขกที่ว่านี้จะต้อง มีคนเป็นบุคคลพิเศษที่มีความสามารถที่หลากหลายด้วย
หาได้คนชุมพรเก่งๆเยอะครับ
ครับ
ที่จะเป็นผู้จัดการร้าน นะครับ
ครับ
นำพาทุกสิ่งทุกอย่างของชุมพร
ครับ
ไปแสดงที่นู่นไปขายที่นู่นไปชักจูงให้ทุกๆคนที่อยู่ที่นู่น
ครับ ครับ ครับ
มาเที่ยวที่จังหวัดชุมพร
ครับ
นะครับตรงนี้ในระยะยาวๆออกไปแล้วนี่นะมันจะเกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
ซึ่งผมอยากจะเรียกตรงนี้ว่ามันเป็นเหมือนกับ ห่วงโซ่ธุรกิจ
ห่วงโซ่ธุรกิจ
นะครับ มันมาทุกอย่างตั้งแต่ ธุรกิจท่องเที่ยว
ครับ
โอท็อปผลไม้
ครับ ครับ
นะครับค่าแรงงานต่างๆ
ครับ
นะครับแม้กระทั่ง สถาบันการศึกษา
ครับ
ก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วย
อืม
สถาบันการศึกษา ถ้าคนชุมพร มีความประสงค์ที่อยากจะได้บุคลากร ทางด้านใดแล้วเราไปแจ้งผ่านทางอาชีวะแจ้งผ่านทางเทคนิค
ครับ ครับ
บอกว่าคนชุมพรเองต้องการเนี่ยบุคลากรกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้
ครับ
เขาก็สามารถสร้างคนมาสนองตอบกับตลาด
ครับ
ก็สร้างให้คนมีงานทำ
ครับ
นะครับ ลดปัญหาสังคม
ครับ
แก้ปัญหาได้ทุกด้าน
ครับ
ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางยุโรปเองนี่นะเขาจะเน้นเรื่องของอาชีวะโดยเฉพาะ
ครับ
เพราะว่าคนที่เรียนทางด้านอาชีวะมาทุกคนมีงานทำ
ครับ
นะครับรายได้ดี
ครับ
นะครับแล้วถ้าเป็นแรงงานที่มีฝีมือ ในอนาคตรายได้ต่างๆดีขึ้นแน่นอน
ครับ ในมุมมองของท่านเนี่ย เร่งด่วนหรือเป้าหมายที่จะมองว่าเอ๊ะห้องรับแขกเนี่ย ในความคิดเห็นของท่านเนี่ยมองไปสถานที่ใดที่ส่วนกลางครับ
จุดแรกผมมองต้องทำที่กรุงเทพก่อนนะฮะเพราะกรุงเทพคนเยอะ
ครับครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นแล้วถ้าประสบความสำเร็จ
ครับ
เราอาจจะไปโคราช
ครับ
อาจจะไปพัทยา
ครับ
ไปเชียงใหม่
ครับ
หรือไปขอนแก่น
ครับ
อันนั้นเป็นส่วนที่ขยายที่จะต่อเนื่องไป
ครับ
ซึ่ง มีหลายๆโครงการที่เป็นโครงการหลวงเองปัจจุบันนี้ก็ทำอยู่
ครับ ครับ
อย่างโกลเด้นเพจอย่างนี้นะ
ครับครับ
ที่ของในหลวงก็ทำอยู่ในปัจจุบันนี้มีที่หัวหินมีที่พัทยามีที่กรุงเทพ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
น่าสนใจครับ นี่เรากำลังพูดคุยเรื่องของศูนย์ OTOP นะครับพูดคุยเรื่องของห้องรับแขกเพื่อจะย้อนไปตอบโจทย์เรื่องของการจัดอันดับว่าชุมพรนั้นในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวหรือความสำคัญด้านการท่องเที่ยวที่คนหมายตาหรือวางแผนจะมาเที่ยวอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับเราจะทำยังไงเพื่อให้อยู่อันดับต้นๆรวมไปจนถึงการตอบโจทย์ที่อาจจะมีเพื่อนเราถามว่าเอ๊ะถ้าจะมาชุมพรแล้วคุณเป็นไกด์ให้หน่อยจัดแพ็กเกจทัวร์ให้หน่อย3 วัน 2 คืนเนี่ยจะทำยังไงผมก็เริ่มพอที่จะเห็นภาพนึกภาพออกว่าเอ๊ะจะจัดยังไงไปที่ไหนยังไงท่านมีอะไรเพิ่มเติมเรื่องของศูนย์OTOP เรื่องของห้องรับแขกบ้างครับช่วงนี้ครับ
คือ หลังจากที่เราประชาสัมพันธ์ทุกอย่างเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดชุมพรเนี่ยนะ
ครับ
ไปถึง ส่วนต่างๆทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ เมื่อมีคนมาเที่ยว
ครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น
ครับ
มีรายได้มากขึ้น
ครับ
นะครับเรา ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อ
ครับ
เราทำอย่างพอเพียงแล้วก็ยั่งยืน
ครับ ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปครับ
ครับ
สิ่งนี้นี่นะพอเพียงแน่นอนเพราะเราเอาผลผลิตเนี่ยจากภาคการเกษตรจากในสวนในไร่ของเรามาแปรรูป
ครับ ครับ ครับ
ออกมาขาย
ครับ
นะโดยที่มีองค์กร ทางท้องถิ่นเนี่ยออกมาช่วยกัน
ครับ
ซึ่งทางเทศบาลเมืองชุมพรเราก็พร้อมจะเป็นคนกลาง
ครับ
นะที่จะประสาน
ครับ
นะครับจริงๆแล้วท้องถิ่นนะไปทำเองในกรณีอย่างนี้ทำยากมาก
ครับ
นะครับ อย่างที่ผมเรียนนะ มีภาคเอกชนหรือองค์กรที่เป็นส่วนกลางตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเขาไปดำเนินการ
ครับ
จะทำให้ตรงนี้
ครับ
ดำเนินการไปได้
ครับคือถ้าเปรียบเหมือนห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ก็เหมือนเทศบาลเนี่ยเป็นห้างแล้วก็มีซัพพลายเออร์ก็คือ OTOP ต่างๆเป็นซัพพลายเออร์แล้วก็มาป้อนให้กับทางเทศบาลซึ่งเหมือนเป็นห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ก็ทำหน้าที่เรื่องของการขายแล้วก็ต่อยอดการขายให้มีศูนย์
ถูกต้องครับ
OTOP แล้วคือทำหน้าที่การขายเป็นห้างค้าปลีกแล้วก็มีห้องรับแขกก็คือห้องรับแขกนี่จะเป็นเรื่องของการต่อยอดรายได้ต่อยอดในส่วนของ demand supply ของผู้ผลิตหรือว่าผู้ประกอบการ OTOP เอง
ถูกต้องครับ
น่าสนใจครับก็
จริงๆแล้ว แม้กระทั่งนะฮะ อย่างห้างใหญ่ๆ
ครับ
เขาเป็นคนกลางแค่นั้นเองนะครับเขาไม่ได้เป็นผู้ผลิต
ครับ ครับ
เมื่อไรนะฮะที่เรา ทำตัวเป็นทั้งผู้ขายด้วยแล้วเอาคนขายทุกๆคนมารวมกันแล้วมาขายในที่เดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นส่วนกลางนะ
ครับ
มันจะอยู่ไม่ได้
ครับ
มันจะต้องมีคนกลางที่เป็นคนขาย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ผลิตก็มีหน้าที่ผลิต
ครับ
แล้วผลิตของที่ ดีที่สุด
ครับ
โดยที่ทาง ส่วนกลางของเรานี่ก็จะเป็นคนควบคุมคุณภาพ
ครับ ครับ
ตรงนี้จะประสบความสำเร็จสูงสุดแน่นอนผมยืนยันว่าอันนี้ทำได้แน่นอนผมเองผมมีโอกาสเดินทางไป ครึ่งค่อนโลกนะฮะ
ครับครับ
ผมไปดูมาไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
OTOP ดีที่สุดในโลกก็คือที่ญี่ปุ่น
ครับ
บรรจุภัณฑ์ของญี่ปุ่นนี่นะครับ
ครับ
ผมว่าบางบรรจุภัณฑ์นี่นะราคาแพงกว่าของข้างในซะอีก
อืม
นะครับของพวกนี้นี่นะเรื่อง OTOP มันเป็นเรื่องของ ชาวบ้าน
ครับ
เรื่องของ ความเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างแท้จริง
ครับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาดูเรื่องของการขายการตลาดให้
ถูกต้อง
ครับน่าสนใจครับต้องติดตามกันต่อครับเรื่องของศูนย์ OTOP และ ห้องรับแขกจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวเราจะติดตามมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องถึง2เรื่องครับท่านครับ เราเคยพูดคุยกันในรายการนี้ด้วยก็คือเรื่องของ CCTV เรื่องของ Wi-Fi ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับมีท่านผู้ชมถามมา
คือต้องยอมรับว่ามันล่าช้าไปเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าไอ้เรื่อง
ครับ
CCTV กับ Wi-Fi เนี่ยนะครับ
ครับ
กระบวนการทุกอย่างเนี่ยเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่คณะกรรมการเขาดูเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
คุณสมบัติ
ครับเรื่องของสเปค
นะครับแล้วก็สเปคแล้วก็เรื่องของราคากลางนะ
ครับ ครับ ครับ
ทราบว่า ประชุมไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ
ครับครับ
ครับแล้วเรื่องนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ เรียกว่า จัดหาผู้รับจ้างได้ก็อีกประมาณสัก1 เดือน
1 เดือนครับ
ผมคาดว่านะครับ ภายในเดือนมีนาคมนี้น่าจะเป็นรูปเป็นร่าง
อืม
ที่มองให้เห็นชัดว่า จะใช้ได้ในโครงการนี้นะ
ครับ
แล้วก็โครงการต่อเนื่องโครงการที่2อย่างที่ผมนำเรียน
ครับ
นะครับจะมีตา อยู่ในเขตเทศบาล
ก็เหมือนตาสับปะรดเลย
ตาสับปะรด
เหมือนเป็นรปภ.อิเล็กทรอนิกส์
ครับก็ขออภัยท่านผู้ชม อาจจะช้าสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวถ้าโครงการนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมคงมีโอกาสมานั่งคุยกับคุณพระสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ ครับ
เราจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
นะครับ
ก็รอติดตามชมกันครับเรื่องของ CCTV หรือว่ากล้องวงจรปิดก็จะเหมือนเป็นยามหรือว่าเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงที่คอยสอดส่องดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับรวมไปจนถึงเรื่องของ Wi-Fi ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้สังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวันโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนเนี่ยก็อยู่ในโลกไซเบอร์หรือสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะมีฟรี Wi-Fi ก็จะลดค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือนมากขึ้นท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีครับวันนี้เราสัญจรมาที่สวนอาภากรเกียรติวงศ์เทศบาลเมืองชุมพรครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับโฮมโปรชุมพรขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรท่านไพศิษฐ์ริมสถายุรัตน์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ส่วนผมพสิษฐ์ พุทธศรีลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ